นาทีที่ 40 อภิสิทธิ์ใจเข้ากลางไม่มีใครมาขวางขัดปฐมพลก็ได้ง้างบอลพุ่งไปหวาดเสียวแต่กพลประชนคานบุดวิดจังหวะนี้ราชบุรีมีลนลาน สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พ เดอะ แรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดลีโอ สเตเดียมต้อนรับการมาเยี่ยมของราชันมังกรราชบุรี เอฟซี เริ่มมานาที 13 จากริมสนามสรวัตรส่งให้ปฐมชัยก็เปิดไปให้วิ่งวัดเดนเลยเขาได้บอลใช้หัวแต่งแล้วรีบซัดบอลพุ่งไปชนเสาและเด้งออกเสียดายนักนาที 23 อภิสิทธิ์ได้เปิดไปเจนรบจะขึ้นโขกแต่ว่าจังหวะยังไม่ให้ตามซับอีกหนึ่งทีตุงตะข่ายในทันใดแต่พอเช็ค VAR โดนริบประตูซะงั้นไปนาทีที่ 40 อภิสิทธิ์ใจเข้ากลางไม่มีใครมาขวางขัดปฐมพลก็ได้ง้างบอลพุ่งไปหวาดเสียวแต่กพลประชนคานบุดวิดจังหวะนี้ราชบุรีมีลนลานเข้าสู่ครึ่งหลังจากคอร์เนอร์ของ BG ชาววัดได้เปิดไปให้อิรฟานฟานดี้บอลถึงเจนรบก็ดีดส้นไปทันทีใส่สกอร์ 1-0 ขึ้นนำเดอะ BG นาที 52 ลูกเตะมุมของ BG โยนไปที่เสาไกลให้อิรฟานฟานดี้บอลย้อนมาเสาแรกให้ธีรศิลป์ขกพอดีโดนปัดไปชนขันและเคลียร์ทิ้งทันทีแต่จังหวะต่อเนื่องปัทพลได้เปิดไปอิรฟานฟานดี้โขกชงจากเสาไกลหลุดถึงธีรศิลป์โขกสะบัดเต็มๆใบโดนปัดไปชนขันและยิงซ้ำเข้าไป